ต้นคริสต์มาสที่ใช้ไฟ sizing ที่เรายังไม่เคยเห็น หรือเราไม่เห็นเองก็ไม่รู้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่ารัก มี random rate วุบแวบวุบแวบที่น่ารักดี เรามาพบกับก๊อกสี อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรอ๋ออันนี้ไว้ทำอะไรอะ อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิ
แต่คุณภาพมันไม่ค่อยดีอ่ะ อ๋อ
อ่า อ่า
เลิศ
อ่ะ
แต่ว่าอันนี้คุณภาพมันไม่ค่อยหนูว่าคุณภาพมันกล่องแกงไปอะพี่
เดียวเลย ไอตัวเล็กๆกันน่าใช้กว่า
แตกแน่
ป่ะ
ก่อนฉันมันเป็นทิชชู่ม้วนดึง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 อย่างนี้ แต่อันเนี้ยเป็นทิชชู่แบบใหม่ เราดึงออกมาปุ๊บมันหลุดมาทีละแผ่น แล้วคนมันก็จะดึงทีละแผ่นได้ทีละแผ่นได้ทีละแผ่น ส่วนมากเราใช้แค่สองแผ่นก็ลดปริมาณการใช้กระดาษทำให้ห้างนะคะลดปริมาณการใช้กระดาษค่ะ
อันนี้เป็นบาตรพระเอาไว้บิณฑบาตหมู่ปกติเราจะมีบิณฑบาตเดี่ยว เฮ้ยดีนะ เอาทำเล่น เซรามิกเซรามิกฮะ
หิน
หินเหรอเซรามิกไอเนี้ยเซรามิกเก๋มาก เอาวะอันนี้เทรนด์นี้กำลังมาแรง
ยังอะชามข้าว
อันนี้แบบสองชั้นสองชั้นน่ารักดีเนาะมีครัวด้วยครัวเล็กๆมีบันได นี่ติดโซลาร์เซลล์เข้าไปเมืองไทยก็สบายแล้วนะปุยนี่ติดโซลาร์เซลล์นี่สบายเลยนะ ไม่ร้อนแล้วนะ แอร์ run ตลอด
อ๋อเป็นเตียงได้ด้วย
ห้องน้ำห้องน้ำก็พวกโครงเบาหมดพวกเนี้ย เออ มาอัตโนมัติเลยในราคาอยู่แล้วถูกปะใช้ไหนก็ได้ทั้งหมด มีไฟฟ้า มีไฟ มีทุกอย่าง มีห้องน้ำเพียงแต่ว่า loose furniture ไม่ได้รวม